มาจับปลาเป็นหรือเปล่า นอนกองรัว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khon Kangrua นะครับ วันนี้เราจะมาสูบสระจับปลา เมื่อคืนก็พากันนอนที่ทุ่งนานะครับ ได้บรรยากาศนอนทุ่ง หนาวๆ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ครับ บรรยากาศการนอนทุ่งนา หนาวหนาว นาวีนอนตรงไหน หนาวไหมเมื่อคืน
ไม่
ไม่หนาวเหรอ
นอนสบาย
นอนสบายเลย มีใครบ้างอ่ะ นี่ มา เป็นไงเคนพูดดิ เป็นไงหนาวไหมเมื่อคืน
นะครับ
โอ้ยรุ่น
ปล่อยเท่าไหร่นะป่า 3,000 เหรอ
ครับ 3-4 พันตัวเลย
มีไม่นิดเดียวเองผมครับ
เหลือไหมล่ะ <laughs> เมื่อคืนก็ได้เครื่องปั่นไฟตรงนี้ครับ ใช้งานดีมาก ไปดูปลาเหรอพี่เธอ นี่มาดูครับ ว่าน้ำเริ่มแห้งแล้วนี่ มันมีแต่ตอเลย มีสักไม่นานเราจะได้จับแล้วนี่ช่วงเช้า ปล่อยปลาประมาณ 3-4 พันตัวครับประมาณ2 ปีแล้วปลากดเหลือง ปลาสวายและปลายี่สก มารอดูว่าจะได้ปลาเยอะขนาดไหนครับ ตื่นยัง หนาวหรือเปล่ามานี่ดิ เป็นไงใส่เสื้อดีๆ หนาวไหมครับบอกหน่อย
หนาวป่า
โอ้แม่มิวอ่ะ ทำอะไรไว้เมื่อคืน
ทำไรนะเมื่อคืน
นอนสบายไหมนอนทุ่งนาครับ
ถอนทิศถอน ไหนล่ะ
ถอนบอก
ถอน
ที่เดี๋ยวอยู่ในถังน้ำแข็งนะครับ
อะไร
เหล้าเหลือเมื่อคืน
อันนี้อะไรนี่
อันนี้เป๊ปซี่ครับ ต้องถอนครับ
อุ้ย หลับ สนิท
เมาสนิทเลยวะ
สนิทเลย <laughs> เข้าเทนหลับสนิท บ้านทุ่งครับบ้านทุ่ง
เจอไปหลายยี่ห้ออยู่นะเมื่อคืนเราเอามากิน
โอ้ยสองยี่ห้อ
สมัยก็ตบท้ายด้วยเหล้าขาว
ไอ้ เหล้าขาวก่อน เพิ่มมาสี
<laughs>
บอกมันเหลืออยู่สี่ปองหนึ่งบ่แม่น
มา ว่าไงว่าไง อย่าลงอย่าลง
ใช่ วันไม่ใช่
มานักจับปลาทรงหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่โทษ โอ้น้ำแห้งแล้ว ปลาเยอะไหม
ไม่เอาอยู่บ่
โอเค
เอาอยู่ เอาอยู่บ่
มันร่นอยู่น้ำใบไม้นั่นนะป้าควา
ก็กลัว
บ่ค่อยบ้าสิ
โอ้ย เมียมึงเอ้ยยุ่งยาเนี่ยเด้อผมจะเที่ยได้ปวดจะเที่ยได้ตัวซ้ำนี่
หน้าน้อยบ่คือเป็นกับเขาบ่
เดี๋ยวไอ้คุณนาย พอแต่เพี้ยนกับพี่โศกเมื่อกี้นี่
เขาแยกไป
อย่าทิ้งลงไป
ไอ้ นั่น
ถ้าหนูว่าพังแล้ว
เดี๋ยวจะง่อยป้าเดี๋ยวหาให้พ่อก้อยกับพ่อปิ่งก่อน
ผู้ตายห่าคือคลองดีแต่บาทนี่
เอาไหนชุดหนูล่ะ
เออหนูมี
แม่ กล้องแต่ทางนี้ เอาสภาพน้องเขาด้วย
ไง อเรด วันนี้อเรดมาทำอะไร อเรดมาทำอะไรคะ หนูมาเก็บปลา หนูมาทำอะไรคะ เอามา
เดี๋ยวล่วงนะ
ย่างไปนั่งข้างแก่ทั้ง ย่างไปนั่งแก่ทั้งมันยังเห็น
อยู่ <laughs> ได้แล้ว เดี๋ยวอย่าเฝ้า
อันนี้ปลาช่อนใหญ่นะคะ ใหญ่มาก
โอ้ยตัวนี้เฮ้ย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 มันอยู่เป็นหมู่จน โอ้ตัวนี้แม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นหยังจังพากันปล่อยป่า
โอ้ย กูพ่อจะกี่ตมกัน
หาสวิงตัว ข้ามพ่อแล้วก็เอาสวิง ส่วนยาคืนรถ พูด ย่างกับอยู่ เอานี่วิ่ง เร็ว เอากระตามาเที่ยวป่าไว้ ถามมาถามมา ยกที่ไหน ยก เรื่องเด้ โอ้ยนั่นเลยหาม นั่นนั่นจักโอ้ยมึงจะจับได้แล้ว
ใหญ่มันมืนเหรอวะ
เห็นว่ามันแยกหน้าแยกหลังอยู่เลย ปล่อยเลย
อันนี้ลูกปลาบ่นะ
ตามันแค่ทีมันเดียวมาก
นี่ตัวน้อย
ระวังระวัง อันนี้สุดยอดของการเดินทางครับ วิถีอีสานครับผม คนอีสานคนมักมวนครับผม สูบป่าหลุมครับ วิถีชาวบ้าน ธรรมชาติครับธรรมชาติ
ปลาให้แม่ไทย
นี่ครับผม
หมอนี่
ธรรมชาติ นางระวัง
ว้าย
ระวังเลยเหยียบต่อเดี๋ยวมัน ตีมือบางอยู่บริเวณนี้
พี่
ไปหาปู
โชว์โชว์โชว์ เอา มาใส่นี่แล้ว
เอาโอ้ยมันจะโยนมาใส่กันด้วยกันน้ำมันอ่ะ
ประกล้าจับ
กูก็เลยเดี๋ยวลงน้ำมูทำมา
นี่ครับจังลงมาสัมผัสเลิก
สูบหลุมหาปลาวิถีชาวบ้าน
ขอดูหน่อย ได้เยอะไหม
ตายแล้วบ่
อ๋อใช่แล้ว
เมาเกินไปเนี่ยมันสิตายเนี่ยนี่ไหม แล้วนี่ไปทางไหน
เพิ่งเอาตะกร้าเก้าไป
เอาไป
เดี๋ยวมาทอดตะยางไปเมื่อกี้
มีต้นนึง สิโดดออกนี่บอกมันเมาเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่เขาล้างปลากันนะคะ ไปเลยค่ะ
คือปลาเหียงเขานี่ อันนั้นปลาเป พ่อได้กินบ่ล่ะ
อันนี้ล้างปลา
ใช่ละคนคอยอยู่ใส่ คนนั่นป้ามันอุ้มไปอ่ะ
เออ อันนี้ปลาล้างเสร็จแล้วค่ะ อันนี้แผนกล้างปลา
เออ อันนั้นปลาเค็งบัดนี้ เออปลาเค็งก็ปลาสลิดลงหัน
เขาเสียงไงจักโต
แต่เขาก็เห็นสองตัว
บ่ มันจับหางมันหรอบ่
จะหางมันเป็นบ่
ปลาควาก็เป็นแยกกันบ่เหรอ
แยกอยู่แต่ว่าปลาความันเหรียญจะมั่งหน่อยโอ้
อืม
ก็หลายหรอกปลาควา เอาหำ อันนี้อีกบ่
อันนี้ก็หงายท้องอ่ะปะ
เออมันปลานี่มันบ่ยืนเด้
ไม่ใส่ตะกร้า
เอามาไหมหำ อันนี้บ่แม่นเฮาสิได้เอาน้ำมาตักอันมาหวดบ่นี่ปลาคอนี่มันอันนี้เดี๋ยวนี้เต้นไว้แท้ๆเด้
อืมเสร็จแล้ว
เนี่ยบ่ทันได้พอหยังเต้นเลย ก็ถือไว้ทาข่อยนี่ล่ะข่อยสิเกี่ย ล้างจัก ลูกก็เอา
เอามันบ่
ก็ได้กินอยู่ดอกซ้ำกินเนาะ ตัวใหญ่อยู่
อืม
เพราะว่าปลาคอนี่เอาใส่หนี ใส่หนีซะ มันสิตายเพื่อมันอยากเอาตอดกูมันก็สิตายไว้เด้อนะ
เขาบ่เทออกเทตัวนี้ออกมาใส่นี่
อิหยัง
เอาคอ
ปลาคอ เอาใส่หนีบ่มันสิตายไว้เด้คันปลาคอคันน้ำบ่อัน
เลือกน้ำมีทางหยังนี่
น้ำก็บ่มีหยังก็ขังไปตัว บ่มีหยังเลย มันสิใส่นี่ ใส่ใส่ ใส่หั่นล่ะ ก็นั่นล่ะค่อยว่าปลาคอนั่น จับใส่
เพราะว่ามันหลายอยู่
ปลาคอกับปลาเข็งใส่หั่น
เอาเก่งมันมีกะละมังมันอยู่
เพื่อมันอยากเอาปูไปกินคุณบ่ติเหงาโพด
เข้าปลาดุกใส่ๆละบัด
โอ้ยมันทางป่าเนี่ยน่ะ
นั่นแหละ
มาญาเที่ยวมันยก เออปลาคอไปลงหม้องเดียวกันเลย
เอาไปลง ไปจับลง
เอาข้าวล่างเฮาหรือยังหนูปลาคอก็ได้หลายอยู่ดอกไม่ยี่สิว
ว่านล่างเด้นี่
บ่ได้หน่อยเด้อนี่ปลาคอก็ได้
ได้ไปล้าง
อยู่ไปตักน้ำบ้าง ปลาคอสองตัวมาอีกแล้ว ไปซ่อมไปตัดให้
อืม
รดินนี่ล่ะ ไปเที่ยว ผู้เฮ็ดปากดังก็เฮ็ดน้อยน้อย
นี่แหละมันจังบ่เต้น
เพราะว่าปลาคอมันเป็นไงคือ
แสดงว่าเขาเก็บปลาคอนมาปลาเบิดแล้วแม่นบ่
เฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
โอ้ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ
อุตส่าห์ผมเฮ็ดไว้สะอาดสะอาดใส่ถุงไว้อย่างดี เก็บทะละโตทะละโตใส่
ปลาคน
จะมันขี่ใหญ่กว่างเด้อ ยายแปลงนะแล้วคือตัดแม่นเนี่ยตัดป่า
ตัด
เขาขายเนาะ
ลงข้างเก่าแก้วจ้า
3 ปีก็ไม่ได้ซับสักเทื่อ
อะไรนะ ปลาซิวบ่ ปลาซิวปลาซิว โอ้เด็กน้อย กินอะไรกันน่ะ
เรียกขนมกินกัน
อ้าว เจ้าโฮเซสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยกมือด้วยดิ
สวัสดีครับ
เออ
ส
วัสดีครับบอก เล็ด
ดีทำน้องดีน้องจะลง
สวัสดีครับ
พ่อแดงเลี้ยงกัดบ่จะ
เศร้าเลย
โอ้ แดงมดแดง
ได้ไอ้ทิศ ไอ้ซ้ำป่ามากกว่าที่นี่ เอาปลาซิว
ลง ลงเลย
อุ้ย
ลงเลยลงเลย
ว่ามันสีสมสิไปใส่พุ่น
เลียนหน้าเลียนหลัง
หนี
เฮ็ดเจ้ากินได้จังแลนกระดอกกระเดียด
ความมันเสียบเองสิละ
มดแดง
มดแดงมดแดงลบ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 
โอ้ปลาซิว
โอ้ยนี่แหละก็ว่าสุดยอดอาหารอีสานคือไข่มดแดงนี่แหละ
ใส่มันเบิดแล้วแต่ไข่ เขางัดเงามากมัน เงาบอกไงนึง
ตายเลยเหรอ
ตายเลย กินไหม
ไม่อ่ะ
สุดยอดเลยครับ เฮ้ยนี่ครับผม อีสานมันเฮ้าครับ
โอ้
ลกขึ้นบ่เหมือนเราขึ้นไปปลูกในนี้เลย
ร้านเจ้าอ่ะ
โอ้
ยาย
ใส่เกลือเบิด
ใครเนี่ยแต่มันล่มได้บ่บาดนี่การทำหรอก
ได้ห้างนี่ตั้งแต่แรกถึง
โอ้ยเอาเจ้าให้
มันตัวหน่อยมันตัวหน่อย
ร้านเจ้าอ่ะ
เหลือใจวะ
เอา ไป
พี่หน่อยจะเอาเกลือใส่อันเมื่อกี้บอก เก็บภาพว่าท่านมา
ต้มปลา
บ่เห็นน้ำมูเว้ย
กินยา
บ่ค่อยลงกี่สมจักเทื่อเธอแหลกเลยเด้อนี่
ลบอย่ามาขวางสิต้มปลาสุกเลยสิได้ปิ้งปลา
พอเฮาเลยอยากลงกันแล้ว
เฮ้ยเอาเปียกมากัดกัน
ไว้จะต้มปลาสุก
กว่าแล้วพอเฮาเราอยาก
เอาน้ำมัน
กินก็ได้ตัวละนะ
ว่ามันเอง
กินก็น้ำตาล
ปิ้งบ่เบิดครับ
ได้พี่เดี๋ยวกำลัง
เดี๋ยวนี่ก็สุกเลยล่ะ ดูเขาดูเขา
ปลา
จานมาจานมา
ห่วย
ไปก่อน ขอใส่
ปลาข้าวเดียวหรอกมันบ่งานก็ว่าจะต้มสุกครับ
อันนี้อะไรพ่อ ก้อยป่ะ
ก้อยปลาซิว
รถห้างได้หรอบอกว่า ไม่ใช่ใช่ไหมรถห้าง
ไปรถห้างนี่อยู่บ่น้ำมูนันรถห้างนี่บ่ มาก็ดูแถวต้นมาเบิ่งกันนะ เอาไปเช่าใส่เลย
ไป
เหลือ
เอาจานมา ก้อยปลาซิวนี่
ว่ามากินบ่นะ
โอ้ยม่วนนี่แก้ม สุดยอด
ก่อนนะ
มัดเท่านั้นแหละก้อยปลาซิว
นั่นเอง
พอบ่เฮ็ดเผ็ดเด้ พอดี
นั่นต้นหอม
นัวก็พอดีแล้วเอ้า
อันนี้เอาต้มเท่งอันนั้นรถห้างเขาก็บ่มานำอะไรใส่
ก็เตรียมกินข้าวแล้วนะครับ
อันนี้ใส่บ่นี่ตักมา
ปลาลม
ฮะ
ปลาเข็งบ่
พี่ใส่ยิ้วพี่
นี่ใส่บ่ตักมาเนี่ย
พี่
เขามาคนก้อยเจ้า
หัวมึงเนี่ยไปชดน้ำกัน
เอาหมด สามตัวพ่อ คนละตัวนับตัวข้างหน้า
เฮ้ยสบายของผมดิ
พ่อมิวนี่มิวมันหาตัวคุณนี่นี่ พ่อเก่ง พ่อสลีดพ่อเก่งอ้าวบล็อกสองบล็อกสอง อันนี้บล็อกสอง
กินข้าวนะครับกินข้าว หลังจากจับปลา
พ่อเก่ง พ่อสลีด
มันสร้างบ่
หิวมากบ่ได้ถามผู้ใดนี่
บ่หลายบ่หลายตักบ่หลาย
ปูยาตายง่ายเจ้าที่เจ้าฐาน
บ่ถามผู้ใดดิ
ลูกหลานมันหมานลำลำรวย
กินก้อนกับอิ่มก้อนกินรุ่นกับอิ่มรุ่นทนแหละ
บ่แล้วอิ่มพร้อมกันแล้วกินก้อนก็อิ่มพร้อมกัน
ขอไปสองตัวเด้อปลาดุก
เราไปนั่นกินหน่อยเด้
เอาจานมาเนี่ยเรา
เอาใส่มันก็พอแล้ว
ไอ้ก้อยซีเดี๋ยวเหลือไปขวดนะครับ
หน้าบ้านแม่ แม่เพิ่งปลูก
พ่อทาน
ไม่เอา
หิวได้เลยเด้อหิวเอ้ย ได้สองตัวเลยทุกๆนี่ดีเสียบ เอาปลา
นี่ละกินแค่นี้ละแล้วก็กลับบ้าน
เอา
พอแล้ว
มองได้บ่มี
เอา เอามาที่ ขอชิม เฮ้ยยังอยู่บ่
ป้าอยู่นั่นนี่